ครับก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มา หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตรถเจ้าของนานแล้วครับ ม่างคือเก่าแล้วพี่น้อง ยังไม่ไปถึงไหนเลย คันนี้รู้สึกว่าจะทำหมดเยอะนะครับ คันนี้ผมหมดไปแสนกว่าบาทแล้วครับ นี่แหละรถสภาพแสนกว่าบาท โอ้โห สุดจัดเลยพี่น้อง บอกเลยว่าคันนี้ซื้อมานี่ทำใหม่ทั้งคันครับ ผมบอกเลย ทำใหม่ทั้งคันจริงๆ หมดเยอะมาก แล้วก็ ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ทำหมดเยอะจริงๆคันนี้ ตั้งแต่ผมทำรถเกี่ยวมามีคันนี้ผมทำหมดเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมถึงหมดเยอะนะครับ ก็อันดับแรกนี่หมดกับตู้แอร์นะครับ ใบนี้ผมซื้อมา สามหมื่นนี่ เอาตรงๆเลย ผมซื้อมา สามหมื่น ครับใบนี้ ค่าตู้แอร์นี่คือวางเองนะครับ อันนี้ สามหมื่น ซ่อมเกียร์กับค่าแรงค่าอะไรก็หมดอีก สี่หมื่น เฉพาะเกียร์กับตู้แอร์นี่หมดไป เจ็ดหมื่น แล้วครับ แล้วจุกจุกจิกจิกนี่หมดมากกว่า สี่หมื่น แล้วนะครับ อะไรจุกจุกจิกจิกนะ ไม่ว่าเฉพาะช่วงล่างลูกปืนกับพวกซีลพวกอะไรที่ผมเบิกมาใหม่หมดนี่ก็ตกไปหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ ก็เมื่อวานก็หมดไปอีก หมื่นห้า แล้วก็รอบนั้นมีช่างมาทำด้วยติดฟิล์มด้วยนู่นนี่นั่น คือตอนนี้หมดไปคร่าวๆประมาณเกือบแสนสองแล้วนะครับ <laughs> เมียก็เริ่มนาบูดแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เอาก็เริ่มจากปากเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าทำไมมันถึงหมดเยอะนะครับ นี่นะครับ เอ่อ ชุด ชุดนี้ก็พังหมดนะครับ มากับรถนี่เสียหมดเลย เห็นไหม หูมันเสียหมดเลยครับนี่ ไอ้ตัวนี้ก็เสียนี่ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะนี่นะครับ ก็ที่หมดเยอะก็มันก็หลายๆอย่างเนาะ อย่างพื้นปากนี่นะครับ ผมก็เลาะ เลาะพื้นเดิมบอก ผมปูเลสใหม่นะครับนี่ ปูใหม่นะครับนี่ เลสผมปูใหม่นะครับ คอผมก็ปูใหม่นะครับ ปากกับคอนี่คือปูเลสใหม่นะครับ ปากคอนะครับ ปูเลสใหม่ เออ แล้วก็มี เอ่อ ชุดช่องทางเข้านะครับนี่ ชุดคอทางเข้านี่ก็สแตนเลสนะครับ เลสสองข้างเลยนะครับ ชุดสเตอร์นะครับ เอาเห็นไหม ชุดสเตอร์ ชุดลูกปืนนะครับ สเตอร์กับลูกปืนใหม่เบิกศูนย์เลยนะครับ <coughs> แล้วก็ชุดช่วงล่างมี roller ใหม่เป็นบางตัวนะครับ แล้วก็ลูกปืนซีลแกนเกินอะไรใหม่หมดนะครับ เนาะ แล้วก็ มีชุดตะแกรงนี้ก็จะทำใหม่หมดเลยนะครับนี่ ทำเปลี่ยนตะกงตะแกรงอะไรใหม่ผ้า พวกผ้านี่ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับสกรูนะครับสกรูสี่ตัวนะครับมีใช้ได้แค่อันเดียวนะครับใช้ได้แค่สกรูสองตัวนอนตัวเดียวนะครับ สกรูหนึ่งตั้งสกรูสองนอนเออสกรูหนึ่งตั้งสกรูหนึ่งนอน เสียหมดนะครับสกรูสองตั้งก็เสียนะครับ ดูครับดูหัวแกนครับรูดหมดแล้ว เสียครับพวกใบนี่ก็เสียหมดครับ อันนี้ก็เสียหมดเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ซื้อมาแล้วนะครับ สกรูหนึ่งสกรูสองนะครับสายพาน นี่เบิกศูนย์มาใหม่เลยนะครับเบิกศูนย์เบิกศูนย์นะครับ ลูกปืนดอกจอกนะครับนี่เบิกศูนย์นะครับ อันนี้ก็ชุด อ่ากรองนะครับ กรองไฮดรอลิกกรองน้ำมันเครื่องกรองดีเซลนะครับเบิกศูนย์นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับนี่ ชุดลูกปืนดอกจอกนะครับนี่ใหม่นะครับ แล้วก็ชุดราวตู้นวดนะครับตัวนี้ก็ ใหม่ นะครับเบิก อ่าเป็นของแท้ติดรถนะครับใหม่ติดรถเลยนะครับของแท้ศูนย์ติดรถอ่า รถที่เขาซื้อมาแล้วเขาถอดออกใส่เป็นราวทำอ่ารถเกี่ยวข้าวโพดนะครับเขาเลยถอดออก ก็เลยขอซื้อเข้ามา สามพันห้าร้อย ครับนี่ชุดนี้ สามพันห้าร้อย แล้วก็ <laughs> ผมบอกเลยถ้าเบิกศูนย์มีหมื่นมีหมื่นบวกแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดยกฝาตู้นะครับตัวนี้ซื้อมาจากจำฮอนนะครับชุดนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับนี่ ชุดยกฝาตู้นะครับ แล้วก็ คือหมดเยอะมากๆนะครับแล้วก็พวกแผ่นกันสึกต่างๆนะครับนี่ พวกแผ่นกันสึก หัวกะโหลกนะครับนี่ แผ่นกันสึกหัวกะโหลกนี่ก็เออผมเปลี่ยนใส่สแตนเลสไปเลยนะครับ สึกหมดแล้วนะครับเปลี่ยนใส่เป็นสแตนเลสนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกดอกจอกสกรูหนึ่งนะครับนี่ ดอกจอกสกรูสองต่างๆนะครับนี่พวกเฟืองดอกจอกนะครับเบิกศูนย์หมดเลยพวกนี้ นะครับ ก็มีอะไรอีก ก็มีเหลือชุดน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็มาดูทางนี้อีกนะครับ หมดเยอะจริงๆพี่น้อง ยิ่งทำยิ่งหมดเยอะยิ่งรื้อยิ่งเจอ นะครับเหลือชุดสายพานนี่ยังไม่ได้ซื้อนะครับพวกสายพานตู้กับสายพานตัวเดินนะครับ นี่อย่างกันนี้นะครับนี่ อ่า นี่ ผมแกะออกมานะครับผมแกะออกมาแล้วก็ เอาแบงลวดขัดอย่างดีนะครับเดี๋ยวจะพ่นสีนะครับกันสนิมเดี๋ยวโครงตู้มันจะทะลุนะครับ เราใส่ใจถึงกับขนาดนี้นะครับเพราะว่ารถผมทำใช้เองนะครับ รถทำใช้เองก็ต้องทำให้ดีหน่อย ถึงจะทำใช้เองหรือผมจะทำขายก็ช่างนะครับผมจะทำให้ดีไปเลยนะครับนี่ ชุดรางสกรูนะครับชุดรางสกรูหนึ่งรางสกรูสองนะครับนี่สเตนเลสไปเลยครับจบจบนี่ ใช้ยาวๆนะครับ คันอีกคันหนึ่งผมก็เหมือนกันไอ้คันที่อยู่บ้านนะผมก็เปลี่ยนใส่รางสกรูเลสไปเลยนะครับชุดเก่านี่รั่วผุพังทะลุผุโป่งหมดแล้วครับนี่ ไม่ต้องซ่อมครับ เกียรซ่อมนู่ ขาดเบี้ยวทะลุผุหมดแล้วนะครับเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ สเตนเลสใส่ไปเลยครับ ชุดตู้ชุดอะไรผมเลือกหมดเลยนะครับ ชุดตู้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราตู้นู่นเนี่ยผมจะถอดเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะเอาราวนี่ไปใส่อีกคันหนึ่งที่บ้านนะครับเพราะว่า อ่าราวเก่าคันที่บ้านมันค่อนข้างที่คอมันจะทะลุนี่แล้วนะครับ จะเอาราวตัวนี้ใส่คันนั้นแล้วก็จะเอาราวใหม่ใส่คันนี้นะครับ แล้วก็แผ่นรองฝาตู้ก็จะได้เปลี่ยนใหม่ครับเดี๋ยว ขอเวลาทำ ชุดนี้ก่อนนะครับพวกสายพงสายพานนี้ผมเบิกศูนย์มาแล้วนะครับ สายพานนี้ผมเปลี่ยนทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ที่ได้ทำเยอะเพราะว่า มันเป็นรถที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับผมเราจะโทษเจ้าของเดิมเขาก็ไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงใช้รถเละมาขนาดนี้นะครับแต่ว่า เพราะว่าคนเราเนาะ ความรับผิดชอบการดูแลเอาใจใส่มันไม่เหมือนกันครับอืมบางคนก็ดูแลดีนะครับบางคนก็ใช้ใช้ไปก่อนประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราซื้อรถมือสองเราต้องทำใจนะครับ ผมบอกเลยซื้อรถมือสองมาทำใจเลยนะครับเพราะว่ามันต้องซ่อมเยอะนะครับ แต่ผมทำใจไปแล้ว <laughs> แต่ว่าทำยังไงได้ก็ใจมันรักนะครับ เกียร์เกลืออะไรผมซ่อมใหม่หมดแล้วนะครับนี่อะไรไส้ในเบิกศูนย์หมดเลยนะครับ มี mark อย่างดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ถ่ายน้ำมันเครื่องผมเอ่อถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับผมจะถ่ายแม้กระทั่งน้ำมันอ่าเพลาตัวนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถอดถ่ายน้ำมันตัวนี้เพราะว่าซีลเซอร์อะไรผมเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวถอดถ่ายน้ำมันตัวนี้แล้วก็เติมไปใหม่นะครับ บางคนเขาไม่ถอดเปลี่ยนนะ ส่วนมากมันก็จะใช้นานแหละแต่ว่าผมเห็นมันหกออกมามันดำแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ก็มีอะไรอีกนะครับ ก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าหมดเยอะแน่นอนนะครับเฉพาะชุดนี้นี่เห็นไหม อันนี้ก็ห้าพันแล้วนะครับนี่ นี่ สองอันนี่ สี่พันกว่า นะครับแล้วก็อันนู้นนี่นั่นนิดนิดหน่อยหน่อยก็ตกไปห้าพันกว่านะครับ ก็อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้นะครับ พื้นปากพื้นคอก็ห้าพันนะครับตกไปเป็นหมื่นแล้วครับนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ย การซ่อมรถมันไม่ใช่ซ่อม มันน้อยนักน้อยหนาที่จะซ่อมหลักร้อยหลักพันนะครับ น้อยมากนะครับ แล้วก็นี่หัวจรวดนี่ผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ดูครับ มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับชุดตะกงตะแกรงนี่ก็ต้องทำใหม่หมดนะครับอ่าส่วน อ่าลูกเกลียวนี้นะครับผมก็จะต่อใหม่นะครับผมจะต่อใบเอานะครับเพราะว่าผมมีสูตรคันเก่ามานะครับผมต่อ เอ่อเห็นสูตรคันเก่าต่อมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ แทบไม่มีพันเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะ ย้อนสอนลายสวน ช่วงหัวค่ำช่วงแต่เช้าข้าวล้มข้าวเหนียวข้าวหนาข้าวยาวไม่มีพันเลยนะครับค่อนข้างที่จะได้ศูนย์องศาดีนะครับผมก็เดี๋ยวจะต่อต่อเอานะครับ แล้วก็หูบูทพวกนี้ก็เดี๋ยวจะไล่ดูนะครับว่าจะต้องตัดเป็นบูทตันหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นี่พวกนี้อย่างกับพวกนี้ เสียหมดนะครับนี่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ นะครับก็ ในตู้เอก็ไม่มีอะไรครับเอ่อก็มีเพิ่มเติมมาก็จะมีเนาะนี่ลูกรอกอ่า วินหน้าเครื่องพ่วงอันนี้นะครับผมก็สั่งศูนย์มาใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ติดฟงติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยนะครับแต่ว่า <laughs> ดูสภาพครับ จอนะครับ มีกล้องมีอะไรเรียบร้อยนะครับในถังอุ้มนะครับติดกล้องให้เรียบร้อยนะครับ โอ้ปีนแห้งเลย นี่พวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดครับนี่เสียหมดนะครับ แล้วก็จะมีพวกไฟพวกอะไรนะครับผมสั่งมาแล้วนี่ พวกไฟพวกอะไรก็เดี๋ยวเราติดตั้งนะครับเดี๋ยว ขอซ่อมพวกนี้ก่อน หมดเยอะจริงๆครับ แต่ว่าทำยังไงได้ผมซ่อมนี้คือคันนี้ทำหมดเยอะแต่คือ ได้ใหม่เกือบจะทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พื้นปากเลยนะครับ เนี่ยทำลูกดาเอ้ยทำเกลียวเกลียวต่อเกลียวดันใหม่นะครับ ต่อเกลียวดันแล้วก็ลูกปงลูกปอลูกปืนคอสเตอร์นะครับ คือใหม่หมดเลยตั้งแต่ปากยันตู้นะครับยันช่วงล่างนะครับใหม่หมดเลย ก็ค่อนข้างที่จะหมดเยอะหน่อย หมดเยอะหน่อยก็นี่แหละมามีตู้แอร์ด้วยนะครับ อ่า คนส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำหรอก <laughs> แต่ว่าผมชอบไงผมก็เลยทำนะครับ คือความชอบก็เลยอยากทำนะครับ มันก็มาสิ้นเปลืองกับตัวนี้นะครับบางคนบอกบอกว่ามันไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าผมทำไว้ขับเองผมก็เลยอยากได้ตู้แอร์นะครับผมว่ามันสวยดีนะครับก็ทำไงได้ก็ใจมันรักกันเนาะอืม ชอบครับก็เลยหมดเยอะหน่อยแต่ว่าก็ยอมครับเมียคอยเริ่มชีนาบูดแล้วนะ <laughs> บอกเมียซ่อมหมดประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับ ตอนนี้มันฟาดไปแสนกว่าบาทแล้วนะครับ รถยังไม่เสร็จเลยนะครับก็เหลือพวกชุด อะไรก็ซื้อมาน่าน่าจะเกือบครบแล้วนะครับก็เหลือแค่พวกหัวจรวดแล้วก็ แผ่นกันสึกฝาตู้นะครับ ก็แล้วก็จุกจุกจิกจิกนิดๆหน่อยๆนะครับส่วน แผลใหญ่ๆก็ จัดมาน่าจะเป็นที่ เกือบจะครบหมดแล้วนะครับนี่ก็ ตัวซิ่งนะครับผมก็สั่งสเตนเลสของช่างนุมาใส่นะครับ ใช้ตัวซิ่งของช่างนุนะครับใบต่อฟางลงกลางนะครับผมก็ จัดตัวซิ่งมานะครับ <coughs> ก็มีอะไรอีกก็ไม่ไม่ได้ ตกแต่งอะไรมากมายนะครับก็อยากทำรถให้มันอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับอยากทำรถให้มันเดิมชอบรถเดิมนะครับแล้วก็จะไล่เบา ปากคอตู้เอานะครับจะไล่เบาปากคอตู้เอา แล้วก็ชุด รางสกงสกรูอะไรนี่ผมก็ คือได้ใหม่หมดแน่นอนนะครับนี่ ตั้งแต่ปากเข้ามานี่เลดหมดนะครับพื้นเลดก็เลดเนาะ ชุดสีรอบอะไรก็เดี๋ยวจะทำใหม่นะครับแล้วก็สกงสกรูก็ใหม่รางสกรูก็ใหม่นะครับมันจะไปไหนนะครับ ชุดช่วงล่างก็ใหม่เกียร์ก็ใหม่นะครับ แต่ว่ามี เอฟ ซี โทรมาเซิร์ฟเซิร์ฟไว้แล้วนะครับ <laughs> ว่าขอแบ่งสักคันหนึ่งนะครับ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวให้ผมไปเกี่ยวเขาก่อนครับ ปีนี้ถาเบิ่งก่อนนะครับ ให้ผมเกี่ยวข้าวก่อนเถอะนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ค่อยว่ากัน เขาก็อยากได้ปีนี้นะครับ อยากได้เลยแต่ว่า ผม <coughs> ถ้าให้เลยยังไม่ได้ครับ ปีนี้ ผมขอเกี่ยวเขาก่อนครับสักปีหนึ่งนะครับ เกี่ยวเขาแล้วจังค่อยว่ากันนะครับ <coughs> เอกสารอะไรครบหมดนะครับรถผมนะครับ เห็นไหมทั้งอุ้มทั้งอุ้มนี่ ยังสวยอยู่นะครับนี่ อาจจะมีขูดบ้างแต่ไม่บี้ไม่ไม่เบี้ยวนะครับนี่ไม่บี้ไม่เบี้ยวแค่ยังผิวเดิมเรียบๆอยู่นะครับ ก็มีรอยขูดขีดบ้างนะครับ แทบไม่มีเบี้ยวเลยนะตรงนี้นิดเดียวนะครับ ชุดนี้ยังสวยอยู่เลยได้สวยเดิมครับ ตู้ฝั่งตู้นวดก็ยังสวยเดิมอยู่นะครับ มีอะไรก็ยังสวยอยู่นะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับ <coughs> นี่เลือออกหมดกระจายหมดเลยพี่น้องอ่ะก็เดี๋ยวขอตัวทำรถก่อนแล้วกันเนาะก็ เดี๋ยวทำเสร็จหรือว่ามีอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะว่ามัวแต่วิ่งเลาะเลาะไปหาอาจารย์เนี่ยเลาะเหรียญเนี่ยก็เลยบ่ได้มีเวลาเฮ็ดรถจักเที่ยพี่น้องข้าแต่เลาะหลาย <laughs> มื้อนี้ขอเฮ็ดรถนะครับมื้อนี้ขอเฮ็ดรถเดี๋ยวจะประกอบพวกสกงสกูให้เรียบร้อยนะครับโอเค เดี๋ยวรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ